กี่นาที18นาเองเราจะให้2นาทีครบ2นาทีเรได้โอเคปะี่แอมาพดค่ะแล้วก็บอกคนย้อนนี้แขากว่าแนกาไมไปคนละฝั่งเปล่ามีไายกับฝานะฝาายกะฝาคนะเออ ต้องไปเอารของเนี้ยของเนี้ยเนี่ยเนี่ตรงรถเนี่ยด้นตยะนาทีหนึงได้ปะได้นาทีสิบเก้าวิไมได้อลงแค่เดียวขยะก็มีคุณทาย